สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ ก็มาอยู่ในช่วงของการวิเคราะห์นะครับ ก็ ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราก็จับเอาประเด็นของอ่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ หรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับ รออีกไม่นานหรอกครับ ก็ได้น่าจะได้กลับมานั่งรองผบตรแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการว่าถ้าได้กลับมาเนี่ยคือ คือก็จะได้มาเป็นอ่าเป็นรองผบตรเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ระยะเวลาเนี่ยมันจะใช้เวลากี่เดือน เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางปปชเนี่ย อาจจะยกคำร้องอาจจะมีมีแนวโน้มว่าจะไปไม่ถึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อายุราชการเลยต้องหกปี ซึ่ง ถ้าไปเปรียบเทียบ ตำรวจ จะเรียกว่า อย่างพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับ หรือว่าบิ๊กเต่านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มี กระแสข่าวมานะครับว่าอาจจะได้โดนย้ายมานครบาลนะครับ จาก พูดง่ายว่ารองเป็นรองสอบสวนกลางนะครับ เป็นรองผู้บัญชาการ ตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็จะย้ายไปนครบาล นะครับ แต่ทีนี้บิ๊กเต่าก็เหมือนได้มีการไปพูดคุย ไปพูดคุยไปเคลียร์กันนะครับ ว่าเออคือทางบิ๊กเต่าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็ไม่เห็นจะต้องมาย้ายหรือจะต้องอะไรนะครับ ก็เหมือนว่าไปเคลียร์กันไปคุยกันก็ น่าจะได้น่าจะไม่ได้กลับนะครับ ก็น่าจะเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเป็นรองนะครับ ก็พูดง่ายว่า อ่าก็ยังเป็นรองสอบสวนกลางอยู่นะครับตำรวจสอบสวนกลางนะซึ่งบิ๊กเต่าเนี่ย ตอนนี้ก็คืออายุห้าสิบห้าแล้ว ถ้าสมมุติว่าอายุราชการหกสิบปีใช่ไหม บิ๊กเต่าอายุห้าสิบห้าเนี่ยคือก็พูดง่ายๆว่าก็ เหลือ อายุราชการอีก อีกกี่ปีอะ อีกห้าปีใช่ไหม ตอนนี้บิ๊กเต่ายังอ่าเป็น อ่าพลตำรวจตรีใช่ไหม ผมว่าในในในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย บิ๊กเต่าอ่ะอาจจะได้ไปถึงพลตำรวจโทก็ได้นะ อยู่อยู่ใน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 ราวๆเนี้ยเพราะว่า บางทีอย่างบิ๊กเต่าอาจจะไม่เขาเรียกว่าทำงานแบบ อ่าดุดันอะพูดง่ายๆดุดันอะก็ อาจจะมีผลงานมีอะไรอาจจะได้ได้ขึ้นไปถึงพลตำรวจโท ก็ได้นะประมาณนี้เพราะว่าจากที่ดูอ่ะหรือถ้าแบบ อาจจะไปปลายปลายอาจจะอาจจะได้เป็นในนี่ด้วยนะดีไม่ดีอาจจะได้ไม่แน่อาจจะมีโอกาสได้ขึ้นเป็น อ่ารองผบตรก็ได้นะ ถ้าได้ขึ้นไปถึงจุดจุดนั้นเนี่ย อาจจะมีมีขึ้นไปถึงนะในระยะเวลาห้าปีเนี่ย แต่เพราะว่าอย่าลืมว่าแต่ละปีมันมันมีการปรับโยกย้ายกันไปมาแต่ถ้า ปีนี้ที่ผ่านมาถ้าบิ๊กเต่าเนี่ยได้ขึ้นไปเป็นอ่าพลตำรวจโทเนี่ย หรือว่าคุมสอบสวนกลางอ่ะ คือไม่ได้เป็นรองก็คือคุมสอบสวนกลางหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่แน่นะอาจจะได้ไปแตะรองผบตรได้ไวกว่าเดิมอันนี้อันนี้คือคือเราเรามองในในในการวิเคราะห์นะว่าการที่ เป็นตำรวจเนี่ยและที่จะได้ขึ้นไปเป็นรองผบตรหรือพลตำรวจเอกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็เรื่องยากแต่ว่าอย่างตอนนี้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือ คือพูดง่ายๆว่าอายุราชการเหลืออีกหกปีใช่ไหม ก็น่าจะ เป็นรุ่นน้องบิ๊กเต่าหรือเปล่าใช่ไหมถ้าถ้าเหลืออีกหกปีอ่ะ อ่าเป็นรุ่นน้องบิ๊กเต่าหรือเปล่าใช่ไหมอย่างเงี้ยแต่ได้ขึ้นเป็นพลตำรวจเอกแล้วเนี่ยมันมันก็เลยอาจจะ มีข้อ ระค้าระคายว่าว่าเออการทำงานเธอทำไมคุณขึ้นไปไวไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ในมุมมองอาจจะแบบลึกๆแล้วอาจจะ อ่าอาจจะไม่ชอบก็ได้อันนี้มันเป็นการวิเคราะห์นะอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือก็ต้องเข้าใจว่าการเจริญเติบโตเนี่ยการทำงานเนี่ย ตัวบุคคลกับบุคคลหนึ่งมันไม่เหมือนกันการทำงานไม่เหมือนกันไง การขึ้นการลดการกระโดดการก้าวกระโดดมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนอย่างบิ๊กต่อเนี่ยก็ขึ้นมาแบบยิ่งกว่าติดลิฟต์อีกใช่ไหม จนจนมาเป็นอ่าผบตรคนที่สิบสี่นะใช่ไหมแต่ตอนนี้ผบตรคนที่สิบห้าคือบิ๊กบิ๊กต่ายใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าก็เป็นมามืดเหมือนกัน ก็อาศัยจังหวะช่วงที่ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนให้ออกจากราชการแกก็ได้ขึ้นไง ใช่ไหมถ้าถ้าบิ๊กโจ๊กไม่ได้โดนเกี่ยวกับมีเว็บพนันหรือไม่ได้ออกจากราชการหรือว่าถ้ากลับเนี่ย ป่านนี้บิ๊กโจ๊กก็ได้เป็นแหละใช่ไหม เราก็ต้องมามองมองวิเคราะห์กันในมุมมองว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กอ่ะโดนให้ออกจากราชการไปแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ผิดนะครับแล้วได้กลับมา เป็นรองผบตรเนี่ย ทีนี้ตำแหน่งที่มันผ่านมาที่ที่บิ๊กโจ๊กเคยโดนแล้วใครจะ เอาอะไรใครจะเอาคืนให้ให้ทางบิ๊กโจ๊กกันที่ว่าโอกาสที่จะได้เป็นผบตรก็ไม่ได้เป็น ใช่ไหมเอออย่างเงี้ยเงินเดือนย้อนหลังเนี่ยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ย ก็ต้องก็ต้องรอรอดูว่า เนี่ยตรงเนี้ยถ้าบิ๊กโจ๊กได้กลับมาเนี่ย จะจะได้อะไรจะได้อะไร บ้างหรือว่า แต่ผมมองว่าอย่างบิ๊กโจ๊กเขาคงถ้าได้กลับมาก็คงกลับมาทำงานแหละก็คงไม่ได้ไปตีไปไปต่อยไปฟาดไปอะไรใครหรอกก็คือเหมือนแบบก็โอเคได้สิทธิ์เดินกลับมาทำงาน เพราะว่า ท่านเองก็ยังชอบในการทำงานการเป็นตำรวจการสืบสวนสอบสวนอะไรก็ว่าไป ทีนี้ แค่อยากจะมองในอีกมุมหนึ่งให้เห็นว่าการที่คนเราจะได้ขึ้นไปถึงจุดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย โอเคล่ะมันมีโอเคล่ะก็มีคนเรียนนักเรียนนายร้อยตำรวจตั้งเยอะตั้งแยะแต่ก็ที่ไม่ได้ขึ้นไปถึงจุดนั้นก็เยอะแยะ บางทีก็เป็นคือเต็มที่สุดแล้วก็อาจจะได้เป็นแค่อ่า พันตำรวจเอก อาจจะเป็น อ่าเป็นผู้กำกับอยู่สน อ่าสนไหนสักสนหนึ่งเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ย อ่าใช่ไหม แต่ก็ถ้าเกิดเป็นพันตำรวจเอกเนี่ยก็คือ ถ้าไต่ขึ้นไปอีก ก็อาจจะไปเป็นอ่าพลตำรวจตรีอาจจะไปเป็นรองอ่าเขาเรียกว่าหน่วยงานไหนสักหน่วยงานหนึ่งเป็นรองผู้บัญชาการอะไรเงี้ยเหมือนอย่างที่ อ่าท่านบิ๊กเต่าเป็นเงี้ยอืม ก็ คือมันไล่เป็น step step ไปไงแต่คือว่าแต่ละคนที่เรียนจบมาก็ไม่ได้ว่าจะขึ้นไปเป็นถึงระดับ ขนาดนั้นทุกคนไงอันนี้ก็คือแค่เป็นการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ไม่ได้มาโจมตีมาอะไรแค่เรามาเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยว่า โอกาสที่จะได้กลับมามันก็มีใช่ไหมเพราะว่าก็มีหลายกระแสข่าวออกมาและยิ่งยิ่งตอนนี้นะ มีเกี่ยวกับเรื่องชั้นสิบสี่ด้วย ใช่ไหม อืม มีเกี่ยวกับเรื่องชั้นสิบสี่ด้วยที่ทาง อ่า บิ๊กโจ๊กเนี่ย เอาอันน่าจะมีข้อมูลเนี่ยเอาไป เขาเรียกว่าไปให้ถ้อยคำกับทางปปช.เกี่ยวกับเรื่องชั้นสิบสี่ว่าอ่า อ่า อดีตรองนายกเอ้ยอดีตนายกนะขอโทษนะครับอดีตนายกก็คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย อ่า ได้ ป่วยทิพย์จริงๆหรือเปล่าชั้นสิบสี่เนี่ยอืม นะครับก็เหมือนแบบว่าอ่า ตอนนั้นนะที่กลับจากต่างประเทศมานะครับมาอยู่มาไทยนะครับก็คือ ได้มีการไป อยู่ที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลตำรวจนะครับชั้นสิบสี่เนี่ยก็เลย มองว่าเออเนี่ย ทางท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยก็เลยเหมือนว่าว่า ร้องไปทางปปช.ไปให้ตรวจสอบเนี่ยว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยทิพย์จริงไหม มีใครช่วยเหลือบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ล่าสุดก็ มีบิ๊กโจ๊กอ่ะใช่ไหมที่ บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไป ไปให้ข้อมูลกับทางปปช.นะให้ถ้อยคำอ่ะ ก็เห็นนักเห็นข่าวออกมาก็ว่าน่าน่าจะเข้าไปแล้วเนี่ยน่าจะเข้าไปแล้วนะไปให้ข้อมูลต่างๆนะ ก็ ต่อจากนี้นะครับก็รอติดตามดูนะครับว่าบิ๊กโจ๊กนะครับจะได้กลับเมื่อไหร่นะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจ ให้บิ๊กโจ๊กนะครับก็ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ได้กลับมานะครับก็เป็นกำลังใจตำรวจทุกนายเลยนะครับที่ทำงานช่วยเหลือประชาชนนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาถึง ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ